สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องสมุนไพรไทยที่เอ่อเรียกว่าคมจัดเลยนะครับบอระเพ็ดเนี่ยครับ คนโบราณถึงกับมีคำพูดเลยว่า เจ็บป่วยเมื่อไหร่ให้หันหา ซึ่งก็น่าคิดนะครับว่าไอ้ความขมของมันเนี่ยมันมีอะไรดีซ่อนอยู่ วันนี้เราเลยจะมาเจาะลึกกันครับ ทั้งจากมุมมองแบบดั้งเดิม แล้วก็มุมมองวิทยาศาสตร์สมัยใหม่ด้วย โดยอิงจากบทความบอระเพ็ดยาอายุวัฒนะจากภูมิปัญญา และวิทยาศาสตร์ครับผม ถ้ามองในมุมคนสมัยก่อนนะครับบอระเพ็ดเนี่ยไม่ใช่สมุนไพรธรรมดาธรรมดาเลยนะเขาเรียกว่าเป็นยาอายุวัฒนะเลยทีเดียว
อือหือยาอายุวัฒนะนี่คือแบบเชื่อว่าบำรุงร่างกายทำให้อายุยืนแข็งแรงอะไรแบบนั้นนะคะ
ใช่ครับสรรพคุณที่เขาว่ากันนี่เยอะมาก อย่างแรกเลยคือ ลดไข้ ลดความร้อน คือรสขมๆของมันนี่แหละครับ ที่เชื่อว่ามีฤทธิ์เย็น ช่วยดับพิษไข้
ค่ะ พอไข้ลดแล้วก็ยังเชื่อว่าช่วยบำรุงฟื้นฟูกำลังหลังป่วยได้ด้วย
ครับผม แล้วก็ใครเบื่ออาหารเนี่ย ความขมมันไปกระตุ้นเอ่อต่อมรับรสทำให้อยากอาหารมากขึ้น
อ้อค่ะ แล้วก็แก้พวกอาการร้อนในหรือว่าฝีภายในอะไรพวกนี้ด้วยนะคะ
เรียกว่าครอบคลุมจริง ๆ ครับ เป็นสมุนไพรคู่ครัวคู่ยาแผนไทยมานานเลย
ใช่ค่ะ แล้วคือสิ่งที่น่าทึ่งมาก ๆ เลยนะคะ คือความเชื่อเหล่านี้เนี่ย วิทยาศาสตร์ปัจจุบันก็เอ่อเริ่มมีหลักฐานมายืนยันมากขึ้นเรื่อย ๆ นะคะ
อ๋อเหรอครับ อย่างเรื่องลดไข้ลดอักเสบนี่คือยังไงครับ
ค่ะ ก็คือเขาพบว่าในบอระเพ็ดเนี่ยมันมีสารสำคัญอย่าง ทีนอสโพราไซด์แล้วก็เบอร์เบอรีนค่ะ ซึ่งสารพวกนี้มีฤทธิ์ทางชีวภาพที่เรารู้กันดีว่าช่วยต้านการอักเสบได้
โห มีสารสำคัญระบุชัดเจนเลย
ใช่ค่ะ แล้วที่น่าสนใจอีกเรื่องคือ ที่ภูมิปัญญาท้องถิ่นบางที่เขาใช้ลดน้ำตาลในเลือดเนี่ย ก็มีงานวิจัยอย่างใน Journal of Ethnopharmacology เนี่ยเขาก็ยืนยันว่าสารสกัดบอระเพ็ดเนี่ยช่วยลดระดับน้ำตาลในเลือดได้จริงค่ะ
จริงเหรอครับ ลดน้ำตาลได้จริงเลย
ค่ะ แล้วก็ยังช่วยเพิ่มความไวของร่างกายต่ออินซูลินด้วยนะคะ ซึ่งอินซูลินก็เป็นฮอร์โมนที่สำคัญมากในการคุมน้ำตาลในเลือดค่ะ
โห อันนี้น่าสนใจมากครับ แสดงว่าที่คนโบราณเขาสังเกตเห็นจากประสบการณ์จริงเนี่ย มันมีคำอธิบายทางวิทยาศาสตร์มารองรับได้จริง
ถูกต้องค่ะ แล้วก็มีงานวิจัยจากอินเดียอีกนะคะ ที่บอกว่าบอระเพ็ดช่วยกระตุ้นการทำงานของระบบภูมิคุ้มกัน
ๆ อือฮึ
แล้วก็มีการศึกษาในหลอดทดลองเบื้องต้นนะคะ พบว่าอาจจะมีศักยภาพในการยับยั้งเซลล์มะเร็งบางชนิดด้วย
โห ครับ
รวมถึงมีรายงานว่าช่วยปกป้องตับจากความเสียหายที่เกิดจากสารพิษบางอย่างได้ด้วย ซึ่งก็สอดคล้องกับการใช้เป็นยาบำรุงในตำรับยาไทยเหมือนกันค่ะ
ฟังดูประโยชน์เยอะมากเลยนะครับ แล้วทีนี้ถ้าสมมติว่าเราอยากจะลองเอามาใช้บ้างล่ะครับ จะเริ่มยังไงดี มีวิธีไหนที่เขาใช้กันบ่อยๆ บ้างครับ
วิธีที่ง่ายที่สุดเลยแล้วก็ใช้กันมานานมากๆ ก็คือต้มดื่มครับ
เอาต้มดื่ม
ครับ ใช้เท้าสดหรือแห้งก็ได้ หั่นเป็นท่อนๆหน่อย ต้มกับน้ำดื่มแก้ไข้อะไรแบบนี้หรือบำรุงร่างกายทั่วไป
แต่คงขมน่าดูเลยนะครับ
ใช่ครับขมแน่นอน แต่ถ้าใครไม่ไหวกับความขมจริง ๆ เดี๋ยวนี้ก็มีเป็นแบบยาลูกกลอน
อืมฮึหรือว่าเป็นผงบดใส่แคปซูลไปเลย อันนี้ก็สะดวกดีครับอ้อมีอีกวิธีหนึ่งเป็นวิธีโบราณที่ผมก็เพิ่งเคยได้ยินเหมือนกัน เขาเอาเถาไปแช่น้ำค้างไว้คืนหนึ่งเลยนะครับ
โห แช่น้ำค้างเหรอคะ
ครับ แล้วก็ดื่มตอนเช้า เชื่อว่ามันเพิ่มพลังยาอายุวัฒนะเข้าไปอีก ก็น่าสนใจดีครับ ทีนี้เรื่องขนาดใช้ ถ้าจะใช้เพื่อลดน้ำตาลเนี่ย อาจจะดื่มเป็นน้ำต้มสักแก้วหนึ่งวันละครั้งหรือสองครั้ง
ค่ะ
แต่แต่ต้องย้ำตรงนี้เลยว่า ถ้าทานยาเบาหวานอยู่แล้วเนี่ย ควรปรึกษาคุณหมอก่อนเสมอนะครับ
อันนี้สำคัญมากค่ะ
ครับผม ถ้าเป็นบำรุงทั่วไปก็อาจจะทานแบบแคปซูลวันละเม็ดสองเม็ด หรือถ้าจะแก้ไข้แก้ร้อนใน ก็อาจจะใช้เถาสดสัก สองถึงสาม ท่อน ยาวสักเอ่อสองถึงสาม นิ้ว ต้มกับน้ำสามแก้ว เคี่ยวให้เหลือสักหนึ่งแก้ว แล้วก็ดื่มตอนอุ่นๆครับ
ค่ะ ฟังดูมีประโยชน์เยอะ แต่ว่าข้อควรระวังก็สำคัญมากๆ ไม่แพ้กันเลยนะคะ
ครับ มีอะไรบ้างครับที่ต้องระวังเป็นพิเศษ
อย่างแรกเลยค่ะ คือไม่ควรทานต่อเนื่องนานเกินไป
อ๋อ นานไปไม่ดี
ใช่ค่ะ เพราะมีข้อมูลว่าถ้าใช้ติดกันนานๆ โดยเฉพาะปริมาณสูงๆ เนี่ยอาจจะส่งผลต่อตับได้ ควรจะมีช่วงหยุดพักบ้างค่ะ อย่างที่สองคือสตรีมีครรภ์หรือว่ากำลังให้นมบุตร อันนี้ควรหลีกเลี่ยงไปเลยนะคะ
ครับผม
แล้วก็แน่นอนค่ะ คนที่มีปัญหาเรื่องตับอยู่แล้ว อันนี้ก็ไม่ควรใช้เลย สุดท้ายถ้าเกิดทานไปแล้วรู้สึกไม่สบายท้อง คลื่นไส้หรือมีอาการแปลกๆ อื่นๆ เนี่ยควรหยุดทันทีเลยค่ะ
ชัดเจนเลยครับ โอ้โห บอระเพ็ดนี่เป็นตัวอย่างที่ดีมากเลยนะครับของคำว่า ขมนำหวานตาม หรือขมแต่ขมคุ้มค่าจริง ๆ เป็นสมุนไพรที่แบบเชื่อมโยงภูมิปัญญาเก่าแก่ กับวิทยาศาสตร์สมัยใหม่ได้แบบน่าสนใจมาก
ใช่เลยค่ะ หัวใจสำคัญจริง ๆ ก็คือการใช้ให้ถูกวิธี รู้ขนาดที่เหมาะสม แล้วก็ต้องรู้ข้อจำกัดของมันด้วยนะคะ คือไม่ควรมองว่าเป็นยาวิเศษครอบจักรวาล การเข้าใจทั้งคุณและโทษเนี่ยจะทำให้เราได้ประโยชน์จากบอระเพ็ดอย่างปลอดภัยที่สุดค่ะ
ครับผมก่อนจะจบกันไปวันนี้ ผมก็อยากชวนคิดต่ออีกนิดนึงนะครับว่า ในเมื่อบอระเพ็ดเนี่ยได้รับการยืนยันทางวิทยาศาสตร์เยอะขนาดนี้แล้ว มันจะยังมีสมุนไพรที่เป็นยาอายุวัฒนะตามตำรับโบราณอื่น ๆ อีกไหม ที่แบบยังรอการศึกษารอการพิสูจน์อยู่
อืม ก็น่าคิดนะคะ
แล้วการที่เราพยายามจะผสมผสานภูมิปัญญาดั้งเดิม เข้ากับความรู้สมัยใหม่แบบนี้ มันกำลังเปลี่ยนวิธีที่เรามองเรื่องการดูแลสุขภาพไปอย่างไรบ้าง ก็น่าจะเป็นคำถามที่น่าสนใจให้ลองเก็บไปคิดกันต่อนะครับ
โอเคค่ะเพื่อนๆ กดแชร์เรื่องราวดีๆ แบบนี้ให้กับคนที่คุณรัก ไม่พลาดรับชมคลิปใหม่ก่อนใครทุกวัน อย่าลืมกดติดตามช่อง Nava DIY ไว้เลย เพราะคลิปหน้าเรามีเรื่องเด็ดมาฝากอีกเพียบ แล้วเจอกันค่ะ